สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เรา ทู อาร์ เอส Property อสังหาดีๆสำหรับคุณนะครับ ครับวันนี้เราก็มีแปลงที่สวยนะครับ ในจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เป็นแปลงที่มีวิวเขาสวยมากอีกแปลงหนึ่งนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับแปลงที่ดินของเรานะครับ สามารถมองเห็นวิวเขาได้สวยงามนะครับ เพราะว่าเป็นลักษณะเป็นเนินเขานะครับ ซึ่งด้านหลังแปลงที่ดินก็เป็นภูเขานะครับ เป็นภูเขาลูกเล็กๆนะครับ
นี่ครับแปลงที่ดินของเรานะครับ แปลงนี้ที่จริงเป็นแปลงใหญ่นะครับ ขนาด สิบสี่ ไร่กว่านะครับ แต่ตอนนี้เราได้ทำการปรับที่นะครับ จะแบ่งเป็นแปลงเล็กๆนะครับ แปลงละประมาณ หนึ่งไร่ สองไร่นะครับ เพราะว่าติดถนนยาวนะครับ
ครับ ซึ่งแปลงนี้นะครับ แปลงนี้แต่ก่อนมันเป็นแปลงที่ปลูกต้นสักไว้นะครับ เป็นสวนสักนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็ได้เอาต้นสัก เอาตอสักออกนะครับ ซึ่งก็ใช้ระยะเวลานานเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตอสักก็ใหญ่เหมือนกันนะครับ ก็เอาออกค่อนข้างยากนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็ทำการปรับพื้นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เราก็จะทำการรางวัดนะครับ ได้นัดรางวัดแบ่งแปลงนะครับ ก็อาทิตย์หน้านะครับ ก็จะทำการรางวัดแบ่งแปลงนะครับ ซึ่งเราจะแบ่งเป็นแปลงๆนะครับ แปลงละอย่างขั้นต่ำก็ไร่หนึ่งนะครับ ไร่สองไร่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งแปลงของเรานะครับ ก็จะอยู่ใกล้ๆกับถนนสายหลักนะครับ ที่จะวิ่งระหว่างอำเภอตากฟ้านะครับ ไปยังตัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ซึ่งเป็นทางหลวงหมายเลข หนึ่งหนึ่งสี่ห้า นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ แหล่งชุมชนตรงนี้ด้านท้ายแปลงนะครับ ก็จะเข้าไปยังสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งเป็นวัดนะครับ ก็จะมีเจดีย์หอยล้านปีนะครับ แล้วก็จะมีลานดูนกยูงนะครับ เป็นลานนกยูงนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของตัวชุมชนแถวนี้นะครับ จุดเด่นๆก็คือวิวเขาสวยมากนะครับ ตรงนี้สามารถมองเห็นวิวเขาได้สวยงามมากนะครับ ถ้าใครจะซื้อสำหรับทำรีสอร์ทก็ได้นะครับ เพราะว่าอยู่ใกล้ๆกับถนนสายหลักนะครับ แล้วก็วิวเขาสวยงามนะครับ ถ้ายืนอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ลมพัดเย็นสบายเลยนะครับ ตรงนี้ เพราะว่าตำแหน่งที่ตั้งของเรานะครับ ก็ ติดถนนนะครับ ด้านหันหน้าไปทางทิศใต้นะครับ ก็รับลมเย็นนะครับก็อยู่ในเป็นเนินเขาเนินสูงนะครับ นี่ครับแปลงที่ดินของเราครับ ก็ถนนจากถนนสายหลักก็เข้ามาเพียงนิดเดียวนะครับ ก็จะเป็นชุมชนนะครับ อันนี้เป็นชุมชนใหญ่เลยนะครับ มีอบต.มีอนามัยนะครับ อยู่ด้านหน้าแปลงที่ดินก็เป็นอนามัยและข้างๆก็จะเป็นโรงเรียนนะครับ ซึ่ง เป็นที่เป็นชุมชนนะครับ ไม่เปลี่ยวนะครับ และถนนเส้นนี้นะครับ เข้าไปอีกนิดนึงนะครับ ถ้าวิ่งเลยเขาลูกเล็กๆด้านหลังแปลงที่ดินนะครับ เลยไปประมาณสัก สองร้อยถึงสามร้อย เมตร ก็จะเป็นบ้านคนนะครับ
ทำเป็น
อันนี้ก็ อันนี้เราก็เป็นเหมือนทางผ่านวิ่ง ไปยังหมู่บ้านนะครับ อันนี้ ก็ไม่เปลี่ยวนะครับ ตรงนี้สามารถมาปลูกบ้านพักได้เลยนะครับ แล้วก็ทำสวนทำเกษตรก็เหมาะนะครับ ดินดำเลยนะครับ ตรงนี้เป็นดินที่บุกเบิกใหม่เลยนะครับ เพราะว่าไม่ได้ทำอะไรมานานเลยนะครับ เพราะว่าปลูกต้นสักอยู่นะครับ ก็ ตัดไปนะครับ แล้วก็เอาตอนนี้เราเอา ตอสักเอาอะไรออกหมดนะครับ สามารถทำสวนทำเกษตรได้เลยนะครับ ดินดำๆเลยนะครับ ดินดีมากนะครับ ซึ่งแถวนี้นะครับ ใกล้เคียงก็จะปลูกผักนะครับ เป็น ไม้ฝรั่งนะครับ ก็ จะมีปลูกข้าวโพดนะครับ แล้วก็ ช่วงทานตะวันนะครับ ดอกทานตะวันก็จะปลูกดอกทานตะวันนะครับ ถ้าอยู่ตรงนี้ก็สามารถมองเห็นทุ่งทานตะวันสวยๆนะครับ แล้วก็อยู่ใกล้ก็จะมีร้านกาแฟสวยๆนะครับ ซึ่งเหมาะนะครับ ถ้าใครจะมาปลูกบ้านพักนะครับ แล้วก็ทำสวนเกษตรนะครับ ไม่เปลี่ยวนะครับ ตรงนี้ เป็นแหล่งชุมชนนะครับ สามารถปลูกบ้านพักอยู่ได้เลยนะครับ แล้วก็ทำสวนเกษตรก็เหมาะนะครับ ถ้าใครชอบวิวเขานี่ แปลงนี้ก็ถือว่าเป็นแปลงที่มีวิวเขาสวยนะครับ เพราะว่าเป็นเนินเขาขึ้นมานะครับ ก็ ตอนนี้เราก็จะแบ่งเป็นแปลงๆนะครับ แปลงละไร่สองไร่นะครับ ถ้าใครจะเอาสองไร่ อย่างต่ำก็หนึ่งไร่นะครับ ซึ่งความลึกเข้าไปก็ประมาณหกสิบเมตรนะครับ ส่วนท่านหนึ่งไร่ก็หน้ากว้างก็ประมาณยี่สิบหกเมตรนะครับ ครับผมก็คือ ตอนนี้เราก็ ทำการปรับพื้นที่นะครับ เอาต้นไม้เอาอะไรออกก็ หนักเอาการเหมือนกันนะครับ ตอนแรกนึกว่า จะ ไม่ เยอะขนาดนี้นะครับ เพราะว่า อันนี้เขาปลูกต้นสักไว้นานนะครับ แล้วก็มีต้นอย่างอื่นต้นกระถินนรงค์นะครับ ก็เยอะนะครับ เราก็ ใช้เวลาในการเอาออกค่อนข้างเยอะนะครับ ครับผมที่ดินแปลงนี้นะครับก็ตั้งอยู่ที่ตำบลพุนกยูงนะครับอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ที่ตั้งตรงนี้นะครับถ้ามาจากกรุงเทพนะครับ ก็ระยะทางจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตก็ระยะทางหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลเมตรนะครับ ซึ่งอยู่ห่างจากถนน หนึ่งหนึ่งสี่ห้า นะครับ ที่วิ่งไประหว่างตากฟ้าไปท่าตะโกไปตัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ก็เข้ามาจากถนนนี้เพียง สามสิบ เมตรแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ห่างจากโรงเรียนวัดไตรคีรีก็ร้อยเมตรนะครับ ห่างจากตัวอนามัยก็นิดเดียวนะครับ ร้อยกว่าเมตรนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เหมาะนะครับสำหรับปลูกบ้านพักนะครับ ไม่เปลี่ยวนะครับ แล้วก็เป็นชุมชนใหญ่เลยนะครับ แล้วก็บ้านกำนันก็อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ใกล้กันนะครับ ซึ่งกำนันก็นิสัยดีนะครับ ช่วยเหลือปรึกษาอะไรได้หมดนะครับ ที่หนึ่งไร่นะครับ ถ้าแบ่งขายหนึ่งไร่นะครับ เราขายเพียงไร่ละ สองแสนสามหมื่น บาทแค่นั้นเองนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็มาเลือกมาชมได้เลยนะครับ แล้วก็เราขายเท่ากันทุกแปลงนะครับ ราคาเดียวนะครับ ไร่ละ สองแสนสามหมื่น บาทนะครับ ถ้าใครมาก่อนก็ได้เลือกก่อนเลยนะครับ เอาด้านหน้าด้านหลังยังไงก็ลองเข้ามาชมก่อนได้นะครับ นี่ครับแปลงตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายการเดินทางเข้ามายังแปลงที่ดินนะครับ เป็นลักษณะอย่างไรนะครับ ถ้าออกไปนะครับ แล้วก็จะบอกรายละเอียดต่างๆนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ยังไงถ้าใครสนใจก็ลองแวะมาดูสถานที่จริงได้เลยนะครับ ครับผมสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ได้ติดตามรับชมดูช่องของเรานะครับ เราก็จะพยายามหาแปลงที่ดินดีๆสวยราคาถูกๆนำมารีวิวทุกท่านได้รับชมอยู่เรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ